อ๋อเฮงโลนี่เนาะ
ลาให้ลูกให้
เออ ว่าลันขึ้นเบิ่งพี่น้องเอ้ย แล้วก็เบาอีกได้เนาะน้ำอุ้ย
โอ้น้ำแห้งแท้
น้ำเฮงโลนี่คันใช้ไหลนี่ว้าวได้นี่เนาะ แป๊บเดียวนี่ก็พูดนี่ล้นได้ทางน้องเมย์บาดนี้ยังละ
ให้ร่ำให้รวยเด้อตลอดปลอดภัยให้สุขภาพแข็งแรงเด้อให้เดิน ให้เดินทางปลอดภัยเด้อแล้วให้บ่าวในเด้ออยู่ดีมีแฮงเด้อ
โดยลูก
ให้ร่ำให้รวยตลอดปลอดภัยเด้อสาธุ
อืม เอาเนาะโอ้เป็นนี่ได้เด้สร้างเฮาเนาะ อ่าสายเจาะเฮาง่ายอยู่บ่อ้าย
ง่ายอยู่ง่ายอยู่
ง่ายอยู่เนาะอ้าวได้ยินคำนี้ก็ดีอกดีใจแล้วพี่น้องเอ้ย อ่าทะลุล่วงไปด้วยดีเนาะ อ่าตัวนี้ก็ประกอบพี่น้องเอ้ย กราบสบายดีและสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี กันเบิดสุขุสุคนเด้อพี่น้องเด้อ พบเจอกันช่วงค่อยค่ำลงแรงเป็นเวลา อ่าจะสี่โมงแรงแล้วล่ะในตอนนี้พี่น้องเนาะ อ่าถือว่ากะอ่าลงเลยไปด้วยดีมีแต่ว่ารอประกอบกับทดสอบเบิ่งน้ำกัน สำหรับทางน้ำอีหละของทางน้องเมย์พร้อมด้วยครอบครัวมาพี่ละ สบายดีทางพี่น้องก่อนลูก
สวัสดี
อืม เบิ่งก่อน ไปแก้น้ำมื้อนี้ซอยเนาะ
โดย
เปลี่ยนเสื้อจักชุดแล้วมื้อนี้
ช่างชุด
สามชุด โอ้เอาเฮ็ดนี่ไรสะซอยกันพี่น้องเอ้ยเนาะ อ่ามันจัง อ่าแล้วไปด้วยดีสามัคคีดีกว่าสร้างกันไรพี่น้องเอ้ยเนาะ โดยอากาก่อนอื่นเด้อพี่น้องเด้อเนาะสำหรับเคสเจาะน้ำไปทางอีหลาน้องเมย์นี่กะก่อนอื่นกะอ่าแรกๆเลยเนาะทาง โบเซียงกะมีเงินจำนวนอยู่ ห้าพัน บาท อ่าอาจจะบ่ทวงบ่พอ พี่น้องเอ้ยถ้าเป็นเงินกีบเฮาก็สามล้านสามกับสองแสนกีบ อืมพอดีทางบอดี และก็ทางบ่ยาวเพิ่นได้สมทบกันเข้ามาซอยกันพี่น้องเนาะทางบอดีครับก็จำนวนหนึ่งล้านกีบเนาะล่ะเนาะ
โดย
อ่าเพิ่นสมทบเข้ามาเจ้าน้ำซอยล่าเพิ่นพี่น้องแล้วก็อีกห้าแสนกีบกับทางบ่ยาวเฮาเนาะ อ่าเป็นปัจจัยของทางผู้ใหญ่ใจบุญอยู่ทางต่างประเทศพี่น้องเอ้ยสมทบกันเข้ามาในครั้งนี้เดี๋ยวเนาะก็ถือว่า ล่วงไปด้วยดีพี่น้องเอ้ยจังใดก็ขอบบุญขอบคุณทางผู้ใหญ่เด้อเบิดทุกท่านเบิดสุขุสุคนพี่น้องเนาะที่ได้สดสวยทางอีหล่าเพิ่น อ่าเรียบร้อยแล้วน้ำเจ้าบัดนี้เนาะ
โดย
อ่าดูเอามีแต่ว่า อ่ามาอัปเดตเบิ่งน้ำกันพี่น้องเอ้ย โยมเบิ่งน้ำกันเอาคู่ทางกระมังมาทดสอบเบิ่งเด้อด่าเด้อ
โดย
อืมแล้วแล้วก็มีแต่ว่ามอบเงินให้ทางช่างเพิ่นก็สิได้เดินทาง พร้อมกับ ค่าแก่น้ำที่ยังค้างไว้สามแสนกิเพราะว่าเมื่อวานนี้เพิ่นเบิกน้ำบ่เสียงสองแสน เนาะเนาะเอาเดี๋ยวว่าพูดคุยน้ำกันเบิ่งสำหรับทาง อ่าเพิ่นเฮ็ดคันโยกว่าซั่นเนาะอ่าทางคันโยกนี่เพิ่นทางนี่เพิ่นบ่เฮ็ดให้พี่น้องมีแต่ว่าเฮาอ่าจะให้ทางพ่อน้องเมย์ อ่าเฮ็ดเองเนาะเดี๋ยวพูดคุยน้ำกันสบายดีเนาะ อืมเอาถือว่ามือกล้องนี่ก็ อ่าจำเป็นได้พี่น้องเอ้ยใส่ไปด้วยได้บ่เสียงกันเนาะ ฮารุ เฮ็ดเรียบร้อย อืมเฮงแท้นี่เนาะ
โดย
โอ้ โอ้ เออน้ำมันอยากแดงอยู่ได้พี่น้องเอ้ยเพราะว่ายังไม่ อ่าย่วมจักสามสี่ห้ามื้อพุ่นแหละ หรือว่ามื้อหนึง อืม กำลังตอกอยู่ อืม อืม ทดสอบอยู่ อืม เด็กเนาะ อ่า เริ่มใสเนาะ
นี่เอาเชือกนี่มัดนะ
อืม โอ้มันไหลขึ้นอันนี้เนาะ โอ้แสดงว่าท่อขึ้นชิ้นนี้น้ำไหล เห็นบ่นี่
นั่นแหละหลายเออ
เนาะมันมันหลั่นเด้
เออ
อืม คักแล้วอันนี้เนาะ
ลูก
เป็นนี่ได้มื้อนี้ละแกน้ำเมื่อยอยู่บ่
โดย
<laughs> อันผู้ที่โมคูไปน้ำกันนี่เป็นบ้านใกล้เฮือนเคียงมันบ่
โดย
อืมอันนี้เพิ่นตั้งมาซอยอันนี้เนาะ
โดย
โดยโดยเอาดีแล้วล่ะ อ่าคนที่เพิ่นมาซอยนี่เพิ่นมีน้ำใช้อยู่บ่เนาะในเฮือนซานเพิ่น
จักบ่ฮู้คือกัน
น้ำแบบน้ำก๊อกเพิ่นสิมีอยู่บ่
บ่
บ่มีบ่
โดย
เออเอาดีแล้วซะถือว่าเพิ่นมาซอยในครั้งนี้ก็ อ่าเจ้ามีน้ำเนาะให้เพิ่นมาใช้น้ำเด้อดูเด้อ
โดย โดย
เออ เออป้าเนาะผู้ไหลขึ้นไปเองเด้อบาดนี่ อ่าน้ำลายเนาะจนลันขึ้นอันนี้ โอ้ฝึกแท้นี่เนาะ <laughs> เอานั่งเริ่มเนาะใช้อันพ่อจะได้สะดุ พ่อเจ้าอยู่ไส เออให้อัน
เบียนนะพอจะได้เบียน
พุ่นแล้วมีแต่ว่าหาเคลียร์เนาะเอาขี้ดินมาถมนี่แหละเคลียร์สถานที่
โดย
กระถางนี่ก็ ดึงออกมาก่อนเนาะ
โดย
ดึงออกมาเคลียร์ไว้เพื่อแหละ ห่างจากขี้ตมก่อน
นี่เด่นมาเลย
โดยเอามาอะไรพุ่นเนาะเป็นนี่ไดคือเป็นหวัดเป็นไอบ่บัดนี้ เออสบายดีเด้อเด้อ
จ้าจ้า
โดยเอาเนาะยินดีนำเด้อบัดนี้เด้อ
โดย น้องก็โอ้ดีใจนำแหละ
อ่าได้น้ำได้ในได้บัดนี้ สุดๆ
เลย
ดีใจ
แล้วบัดนี้
มาก
เนี่ยได้นำได้ยังนี่
เนาะ เออรักษาบุรวัตเอาบัดนี้ น้ำในเพิ่นเจาะให้เลย มีน้ำมีในมันก็สบายเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินหนึ่งข้าวหนึ่งน้ำปลูกผักปลูกหญ้าเนาะ
แม่น เลย
บ่ไปตักไก่คือเก่าแล้วบัดนี้ บ่เมื่อยลำบากลูกเต้าเนาะ
เลย
อืม โอ้มีแต่อันนี้ละอัน เอามักจกมาเคลียร์เนาะถม ที่ทาง คุทางกะละมังไปคืนเพิ่นเนาะ
โดย
อ่า อืม เอามันยาวบ่ไอ้ อ๋อ โดย โอ้ไหลขึ้นเองเลยอีกเนาะ อ่าตัว ผู้ทางน้องๆเพิ่นกันเนาะมาเบิ่งน้ำกันอ่าผู้นี้นี่ตั้งแต่เช้าจนค่ำอันนี้เนาะ อ่าทางน้อง อ่าเพิ่นแคนแขวหมูตันนี่นี่พี่น้องเอ้ย อ่าในคอเพิ่นนี่
เบาบ่ เบาบ่
อืมคันเบานี่ก็สิ
แห้งเลยนำเลย
เนาะแห้งคักอยู่เนาะนี่
แม่
อ่า
ฮะ เบาว่ะ
อ่าคันว่าเบาน้ำแห้งนี่สบายทั้งน้องๆเพิ่นบ่ต้องใช้แห้งหลายแล้วก็ตัวนี้ก็สิบ่ฮักบ่เพอีก
เลยเลยเลย
อ่าส่วนหลายเด้ อ๋อใส่แขนเดียวเด้อนี่เนาะ
เออ
โอ้โธ่ โอ้คักๆ อ่า อยากติดคอในจังน้อยเนาะตัวนั้น เอาเดี๋ยวให้เพิ่นใส่ อ่าตัวจับก่อน ตัวจับตัวคันโยกก่อน ตัวจับตัวคันโยกนี่ก็แม่น อ่าน่าจะเรียบร้อยบัดนี้พี่น้องเอ้ย อ่าใช้ลองเบิ่งอยู่หั่นล่ะ อืม โอ้ดีใจหลายพี่น้องเอ้ยเฮ็ด อ๋อเฮงโลนี่เนาะ
ลาให้
โอ้แห้งเลย
เออ
ลูกให้เลย
เฮงเฮงเฮง ฝืดบ่ล่ะ
สบาย
บอ
มอนเนาะ
ม่อน
โดย
โอ้อ่ะเดี๋ยวผมเชียงจีทดสอบเบิ่งก่อน นี่เริ่มใส่ได้ได้นี่ โอ้แสดงว่าแถวนี้นี่น้ำนี่โอเคอยู่นี่เนาะ
แม่น
อ่าถึงบ่อน้ำได้นี่ โอ้ยซ้ำสีอาบบาดนี่อาบมื้อได้สิบเทื่อโลดบาดนี่
โดย
โอ้ทางนี้ก็เฮ็ด ใช่ เย็นบ่เย็นบ่ อืม อืมเอาเนาะให้รอเพิ่นประกอบ
แล้วนำบ่เมื่อกี้บ่ดาว
อ่าตัวนี้ก่อน <laughs> เออเอาล่ะให้ทั้งง่ายเพิ่นประกอบตัวนี้ก่อน อีกจักหน่อยพี่น้องเอ้ยแล้วก็เสร็จสิ้นแล้ว อืม อ่าประกอบตัวนี้ก็แม่นแม่นแล้วเลยเนาะเนาะ จบใช้งานได้เลย อืมแตกจากๆบัดนี้พี่น้องเอ้ย <laughs> คักๆเนาะ อืม มีแต่อันนายไปเอาหมกจกมามาเคลียร์ตัวนี้เลยก็ได้ไปเจ้า อ่าเคลียร์ถมตัวนี้แหละ เอาเคลียร์ไม้เคลียร์ตอกถมในรถให้มัน อ่าน้ำอยู่เดี๋ยวผมนี่มันจังแน่นหนา เออนี่บาดนี่ เออ
ช่วยชัย เลยช่วยชัยเจาะเลย
อืม ให้ลองเบิ่งอีกอยู่ล่ะ อืมผู้เนาะทางน้องๆเพิ่นมาเบิ่งพี่น้องเอ้ย นี่โด้นี่ ผู้
ว่ามาอะไรกับผู้ชายจ้ะ
อืมนะให้ละถมตัวนี้แหละเนาะ เคลียร์เข้าไปถมคลองไว้
จะเราไปเลยตะกี้โว้ย
อืม
มันใหญ่
อืมระหว่างระหว่างแบบ ยวงแบบตัวนี้กับตัวนั้นนี่ตัวใดง่ายกว่ากันนั่นล่ะ
ตัวนี้ง่าย
ตัวนี้บ่
โดยเบา
ตัวนี้มันเบาเนาะ
โดย
อืมแม่นนะพี่น้องเอ้ย โอ้เราเห็นน้ำใส่ข่อยแตกโคบรถนี่ อืมเอาคันว่าตัวนี้มันเบาก็เอาแบบนี้ก็ได้เนาะ
โดย
อ่าถ้าว่ามันฝืดนี่เฮาจังเอาเป็นแบบคือ อ่าดังนั้น
โดย
เนาะ
นี่ตัวนี้เจ้าก็เอาไม้ออกไปสี่แล้วแหละ
เออ โดยโดย
สมัครนะครับ
อืมให้สามารถใช้เนาะถมให้มันแห้ง อ่าเรียบร้อยบาดนี้เนาะ โอ้โธ่เอาโอเคพี่น้องเอ้ยมีแต่ว่ากะ อ่าบ่เสียงเนาะสิมอบเงินให้ทาง อ่าทีมงานสายเจาะเฮาก่อนบัดนี้เนาะเพิ่นก็สิได้เดินทางกลับบ้าน พี่น้องเอ้ยเอาเนาะ เอาเนาะ น้ำลายจนว่าลั่นขึ้นเบิ่งพี่น้องเอ้ย แล้วก็เบาอีกเด้เนาะน่ะ ใช้มือเดียวเลยนี่ น่ะน้ำอุ้ย
โอ้น้ำแห้งแท้
น้ำแห้งโลนี่คันใช้ไหลนี่บ่เว้าได้นี่เนาะ แป๊บเดียวนี่ก็พูดนี่ล้นมาได้นี่น่ะ โอ้ยโอ้สิถึกใจทั้งน้องๆเพิ่นนี่หรอกพี่น้องมันบ่หนัก อ่าบ่หนัก แต่ว่าหนึ่งมาสำคัญถ้าเฮาเขาโยกแบบนี้นี่ส่วนหลายมันสิหักเนาะ
โดย
มีแต่ว่าให้ระมัดระวังเอา นี่แต่ว่ามันมันลั่นขึ้นนั่นแหละ
จะมาเลยเนาะ
เอาโอเคเนาะบัดนี้ เอามาพี่น้องล่ะ
เห็นงัดข้างเดียว
<laughs> ดีใจบ่
ดีใจ
ดีใจอ่ะ
อ่าแต่ว่า อ่าเฮา ได้ยินทางน้องเพิ่นว่าอยากได้น้ำ อืม เอาเดี๋ยวไปเชียงถามอีกรอบนึงเป็นนี่ได้คืออยากได้น้ำได้ในเอา
อยาก หดผัก
ในมีอย่างแน่ของล่ะ
หดผักซักเครื่อง
ซักเครื่อง
โดย
คือว่าซักเสื้อผ้านี่มันบ่
แม่น
โดย
อืมได้กะเพื่อหยังลูก ได้น้ำได้ใน
นึ่งข้าว
หนึ่งเข้า
เอ็ดกิน
อืม โดยเอากะเพื่อครอบเพื่อครัวน่ะพี่น้องมีน้ำมีใน
เด้อ
อ่ามันก็สะดวกสบายแบบนี้เนาะ
เด้อ
ฮะบัดนี้ทางสายจ้อเฮานี่ก็โอ้โธ่เนาะรุ่นน้ำกันเบิดมือเบิดเว้น
แม่น
อ่าก็ดีแต่ว่าอันบ่อันนี้บันไดน้อยเนาะแต่ล่วงไปด้วยดีพี่น้องเอ้ย
แม่น มันสะบกสะดวกสบายนะ
อ่าสะดวกสบาย
แม่
ของเจ้าเลย
แน่เนาะ
โอ้ดีแล้วเอาก็มีกำลังใจแล้ว
เออบ่คือได้ เออ
เออ ถือว่าเจาะนี่ถึกที่ถึกทางเด้นี่
แม่น
อ่าเพิ่นเปิดทางน้ำให้นี่เนาะอ่าบางครอบครัวนี่เจาะนี่เบิดมือเบิดเว้น
เด้อเด้อ
แม่นแหละ
อ่าคือทางทางสาวเพชรนี่ก็สองสามบ่อเนาะ
แม่น
แม่น
เด้อ
อ่าสองหู
สองมือพู้น
โอ้
เออแล้วก็ เสียเวลาแล้วก็ทั้งเมื่อยอีก
แม่นล่ะ
อันนี้ถือว่าทาง
สะดวกแล้วของเรา
อ่า อ่าที่ดินเจ้าที่เจ้าทางอยู่นี่เพิ่นเปิดทางให้
น้ำก็แห้ง
อ่าน้ำก็แห้งอีกพี่น้องเอ้ย
เด้อ
อ่าถือว่าเป็นบุญของทางอีหล่าแหละเนาะคันสิเว้ากะ
แม่น
อืมเอ้าบัดนี้ก็มีแต่ว่าเดี๋ยวอ้ายเพิ่นก็สิได้เดินทางมาเชียงสิมอบเงินให้ก่อน อ่าเป็นสี่ล้านเนาะอ้ายเนาะ
เจ้าเจ้า
สี่ล้านกีบย่วมที่ซื้อพี่น้องเอ้ย อืมสี่ล้านกีบนี่เป็นเงินบาทเฮานี่เท่าใดเด้นี่ ประมาณ หกพันห้าร้อย เนาะได้บ่
อืมมองนั้น
ประมาณนี้แหละเนาะ
พันปลาย
อ่า หกพัน ปลายพี่น้อง
ห้าพันครับ
สองสี่ห้าเนาะ เอานี่แหละบ่เชียงกันหนีบไว้อย่างดีเลย อืมเอาลงละครับเอาเงินนำบ่เชียง แล้วก็มอบให้ทางอ้ายเพิ่นเด้อ
โดย
เออเอาอืม
มาหน่อยกี่กองเลย
โดยโดยอ่ะถ่ายรูปก่อนจักบาทแน่เนาะพี่น้องเอ้ย
เอา
อืมอ่ะเจ้านับเงินจำเงินนี่ลูกอืมฮะ อ้าวโอเคเนาะ ดูนับเบิ่งก่อนเด้ออ้ายเด้อ <laughs> ตอนเช้าวัดฝนคือสิตกเนาะ
แม่น
อ่าบัดตกมาช่วงตอนแรงบัด อ่าฮ้อน อืม
สบายแล้วอันนี้
สบายแล้วบัดนี้ อ่าบ่ได้ไปหาบไก่คือเก่าแล้วบัดนี้เนาะ
เด้อเด้อ
โดย
อ่าคักๆบัดนี้ อ่ามีแต่เลื่อนเฮือนนี่ก็ คันว่าอยากให้ปลอดภัยอย่างนั้นเห็นหัวเอาบัดนี้
เด้อเด้อ
เนาะ
อย่าอ้อมเลย
อ่าเห็นหัวอ้อมแล้วก็ซื้อเอาต้นไม้ต้นหยังมาปลูกไว้
เด้อ
ให้มันเป็นโฮมเป็นหยังอนาคตมันจังสิเย็น อืม ทางน้องๆเพิ่นนี่ก็มาเบิ่งแต่เช้าพุ่นนะนี่ก็
ครบ
ครบเรียบร้อยเนาะเอาซะพี่น้องเอ้ย มื้อนี้ไปไสต่ออ้าย
มื้ออื่นนี่ว่าจะเข้าบ้านเมืองจันทน์
ป้าบ่ได้หยุดเลยเด้นี่เนาะ
บ่ได้หยุด
ไปสู่มื้อพี่น้องเอ้ย โอ้ยเนาะโดยโดย
สายโจ๊ก
สายเจาะดีรอแล้วนี่เนาะแต่บ่ได้หยุดสายเจาะสายงัดดีรอแล้วนี่ <laughs> พูดเด้นี่เนาะ เออ เอาพี่น้องเอ้ยอันนี้แหละของแท้เนาะ ผ่านไปหนึ่งบ่อมื้อนี้กะว่านวังคูนเขตของทางอีหล่าน้องเมย์ โดยโดยเอาขอมุกขอบใจละลายได้เด้อโดยโดย
เจ้ากับพร้อมเด้อ
โดยเอาเดินทางปลอดภัยได้เด้ออยู่ดีมีแห้งเจ้าเนาะ เออเพิ่นเพิ่นก็มานำกันสองคนเนาะ
แมนแมน
โดยโดยอ่ะสาบัดนี้มาเฮามาต่อกันทางพี่แล้วบัดนี้ครอบครัวเพิ่นบัดนี้เนาะ ไปหากระทางมาน้องลาบัดนี้มาทดลอง อ่าโยมเบิ่ง เนาะ โดยแล้วก็อันเดียว ต่อต่อคันโยกนี่อ้าย อ่าทางทางน้องเมย์นี่ว่าสะดวกแบบนี้บ่ล่ะ
โดย
เอามาพี่เจ้าหน่อย
มันละมือ เอียนแบบละ
มาอ่าสะดวกแบบนี้ก็ก็ดีกันเพราะว่ามันมันบ่ฝืดแล้วมันง่าย อืม เอาครับแหละพี่น้องเนาะ ถ้าว่าแบบนี้ก็
แบบนี้ก็ยังเบ้าอยู่เบา
เนาะ
สบายอยู่
ถ้ามีไพ่จะใส่ไพ่เลย
อืมไพ่เลย จังว่ากันเนาะลูกเนาะ
โดย
เอาลองย่อมเบิ่งให้พี่ให้น้องทางผู้ใหญ่เพิ่นเบิ่งอีกแน่ อืม ใช้คักอยู่บ่
อาตมันจะกี้เหรอ
ใช้ใช้เสียบมาพี่ อ๋อเฮงนี่โลนี่เนาะ
ใช้มันง่ายเนาะ
อืม
สองมือสามมือเพิ่นเล่น
แม่นต้องอนาพยายามสูบเรื่อยๆเด้อ อ่าเนี่ยเหลือมันก็ใส่หรอกน้ำลายที่เราบ่ยากหรอก อ่าถ้าน้ำน้อยนี่มันเขายังระวังยากอยู่หรอก เออ
สามมือ
โดย เอาเนาะเสร็จสิ้นไปย่างด้วยดีบาทนี้มีแต่ว่า อ่าเคลียร์ใต้ตองทำความสะอาดได้เด้อ
เด้อเด้อเด้อ
อืมเอามาพี่ก่อนซะเดี๋ยวเฮาสิอัน อ่ามอบเงินให้ทางคาช่างที่ตัวเจาะไอ้บ่แม่นตัวแก่นี่เด้อ
เด้อ
อ่าหมู่บ้านนี่เฮาจ่ายไปให้เพิ่นนั่นสองแสนเนาะ โดยๆเอาบ่เป็นหยังเด้อเจ้าบ่ต้องซองเพิ่นก็ได้แล้วเจ้าจังไปให้เพิ่นก็ได้เด้อ อ่าเพิ่นยันว่าเอิ้นเพิ่นมายันว่ามันบ่นั่นปานใดนะพี่น้องยังเพิ่นเวียกงานเพิ่นก็มี โดย อ่าขาดอยู่สามแสนเนาะ
ได้ได้
ขาดอยู่สามแสนกีบอันนี้เอาไปให้เพิ่นเด้อ
เออ
อ่า เอออ่ะอีล่ะ สามแสนกีบการแอบแก่ใน อ่ะไปให้เพิ่นเด้อ
โดย
อ่ายันบ่าไปบ่ฮอดจอดบ่ถึงเพิ่นมาถามได้เนาะ
โดย
โดย อืม เนาะอันนี้ก็ถือว่า อ่าบ่เชียงสิมอบไว้ให้เพิ่นอีกส่วนโตพี่น้องเอ้ยเป็นเงิน อ่าของทางพี่ใจดีอยู่ทางร้อยเอ็ดเพราะว่ามัน ห้าพันนี่ก็ได้อยู่สามล้านกับสองแสนเดี๋ยวอีกสองแสนบ่เชียงสิมอบให้เพิ่นเลย
โดย
เนาะ อ่าที่เจ้าว่ายังขาดตะปูซั่นบ่
โดย
โดย
ตะปูหมดเลยฉันละไอเอ็ดเลย
อืม อืมของพ่อ
เออรี
แล้วเลยมื้อนี้
จัง ของพ่อจังว่านิ่งหั้นแหละนี่เนาะอ่าตะปูเพิ่นบ่มีพี่น้องเอ้ย
โดย โดย
เออก็บ่แปลกได้เนาะเพราะว่าเฮาบ่มีตะปูนี่มันก็ไปต่อบ่ได้เด้พี่น้องเอ้ย
โดยโดยโดย
โดยโดยเอาจะเอาเงินจำนวนสองแสนกีบนี่ไปซื้อตะปูได้เด้อ
โดย
อ่าไปซื้อตะปูมาไว้ต่อเติมเพิ่นซานให้แล้วให้เรียบร้อยเนาะ
จ้าจ้า
โดยโดยอ่ะเนาะ เอาล่ะ
ยังยัง
จะรับก็ได้ลูก
ยัง
อืม
อืมจากที่ไหน
โดยโดยอืมใช้อันทางน้องมือได้ซะ
ไหน
นั่นเด้
อยู่ไหนเลย
โดยโดย
เอาเรียนเอา
เออเอาเอาพี่น้องเอ้ยก็ยินดีนำเด้อเนาะ
โดย
มาพี่ล่ะมามาพี่ก็ได้เจ้านะ
โดย
เจ้าได้สิได้ใช้น้ำกันบัดนี้เด้ออยู่น้ำครอบน้ำครัว อืมแต่หนึ่งมาสำคัญนี่ อ่าทางบ่เสียงนี่ อ่าย้ำเด้อ
โดย
เด้อล่ะเด้อฟังบ่เสียงเด้
โดย
อย่ำคือ น้ำ ห้าม อ่าปฏิเสธบ้านใกล้เฮือนเคียง
โดย
ถ้าเพิ่นบ่จำเป็นเพิ่นบ่มาขอเฮาดอกเด้อให้เฮาคิดแค่นั้นก็พอ
โดยโดย
เพราะฉะนั้นเนี่ยเพิ่นมาขอให้เพิ่นย่วมมาโลด
โดย โดย
ให้เพิ่นเอาไปใช้เด้อแต่ว่า
โดยโดย
ย้ำแค่ว่าใช้แล้วต้องเบิ่งแยงซอยกัน กับคนที่เฮาให้ใช้
โดย
อ่าส่วนหลายยันว่าเพิ่นฮักเพิ่นเพนั่นล่ะ เฮาบอกเพิ่นแน่ตัวนี้นำก็ได้เนาะแต่ว่ากับห้ามมาขี้ที่ขี้เหนียวหั่นแหละเนาะ
โดย
โดย
บ้านเฮากับพี่น้องเอ้ย อ่ามีแต่ว่าซ้ำนั่นเด้อเนาะ
จ้าจ้า
เออให้ให้ให้ฮักแพงแบ่งปันกันสามัคคีเบิ่งแยงกัน
โดย
อ่าเฮาจังสิอยู่นำกันได้ถ้าเฮาเป็นคนที่ใจจิตใจแคบจิตใจบ่โปร่งบ่
โดย
อ่าเพื่อแพ้นั่นอ่าไผก็บ่ คักปานใดแล้วเนาะ
จ้าจ้า
อ่าบ่มีไผอยากใกล้บ่มีไผอยากมาเยี่ยมมายามใดอ่าถึงเจ็บไข้ไข้ป่วยจังซี่นี่บ่มีไผอยากมาเบิ่งเด้
แม่นแม่น
เนาะแม่นบ่อ้าย
โดยโดยโดย
เพราะฉะนั้นเฮาต้องรักษาความดีตัวนี้ไว้เพื่อ
โดย
ยามเจ็บไข้ไข้ป่วยอ่าลูกหรือว่าลูกเต้าเฮาจังซี่แหละ
จ้าจ้า
อ่าเกิดมื้อใดมื้อหนึ่งเนาะ
โดย
เงินในกระเป๋าเฮาบ่มีได้พี่น้อง แต่ว่าเฮาจำเป็นเฮายังว่าเอาความงามความดีให้เพิ่นเนี่ยเพิ่นยังคิดเห็นเฮาเอาเอาเงินนี่แหละไป
โดย
ให้ค่าลงค่ายาจังซี่นะพี่น้องเอ้ย
โดย
เนาะอันนี้เฮาเว้าเพื่ออนาคต แต่ว่ามันมันก็บ่แม่นอนาคตดอกพี่น้องมันมันมีกันทุกคนอยู่แล้วอันนี้
โดยแม่น
อืม โดยไม่ใช่ก็รักษาความดีไว้บัดนี้เนาะ
โดย
โดย
อ่าน้ำในก็เรียบร้อยมีแต่ว่า อ่ารักษามลวัตเอาเด้อบัดนี้เด้อ
โดย
โดยโดยโดย
อ่าผู้ใดบ่เชียงสิขึ้นมาเด้ออยู่มาอัปเดตเบิ่งนำกัน อ่าสำหรับทางบ้านเฮือนซานก็นี่แหละคอยเฮ็ดคอยสร้างเอาเนาะ
โดย ได้
อ่าขึ้นโครงหลังโครงหลังคาก็ระมัดระวัง
โดย
เนาะ อ่าบ่ให้ดิ้มให้ร้อนเฮาเฮ็ดหยังก็อย่าประมาท
โดย
ถ้าเป็นหยังมามันก็สิยากในครอบในครัวเฮานี่แหละเนาะ
แม่นแม่น
อืม โดยๆเอาสามีแต่ว่าสุดท้ายท้ายสุดนี่พี่น้องเอ้ยเนาะ อืมสิให้ทางครอบครัวเพิ่นมายืนใกล้กันพี่ละทางน้องเมย์พี่เจ้า อ่าขอบบุญขอบคุณทางผู้ใหญ่เด้อ
โดย
อ่าเพิ่นก็มีผู้ใหญ่หลายท่านและพี่น้องสมทบกันเข้ามาในครั้งนี้เนาะตอนแรกๆกับบ่เชียงก็โอ้ย อ่าถ้าเงินสมถ้าเงินบ่พอนี่ก็ว่าจะเงินในกระเป๋านี่แหละพี่น้องเพราะว่าอยากให้ทางครอบครัวเพิ่นได้น้ำได้ในใช้
โดย
ก็บ่แม่นว่าครอบครัวเดียวก็เพื่อครอบครัวอื่นนำที่บ่เชียงคิดไว้ อ่าก็ถือว่าสิ่งที่บ่เขียนสิ่งที่บ่เชียงคิดไว้ก็เป็นความจริง เนาะ ทางบ่ดีทางบ่ยาวสมทบกันเข้ามาพี่น้องก็โอ้ดีมุกดีใจน้ำหลายๆเนาะถือว่าเอาบุญกุศลน้ำกันพี่น้องเอ้ย อ่าทานน้ำเนาะให้เป็นเจ้าพญาพี่น้องเอ้ย โดยโดยเอาเนาะมีแต่ว่ามองกล้องพอเด้อเนาะนบมือลูกหลานเนาะเพื่อครอบครัว อ่าตั้งแต่ต้นจนจบอ่าซอยกันอ่าไปทะลุลงไปด้วยดีน้ำในเนาะ อ่ามีแต่ว่าอยากให้ทางครอบครัว หลักๆเลยกับทางน้องเมย์นี่แหละเนาะที่ผู้ใหญ่เพิ่นอุปถัมภ์ค้ำชูเพิ่นเห็นทางน้องเพิ่นกล้าเว้ากล้าพูด กล้าแสดงออก อืมแค่นี้แหละเนาะ ขอบคุณขอบคุณทางผู้ใหญ่ใจบุญเนาะอ่าผู้ออกชื่อผู้บอกชื่อไปเนาะเนาะ โดยอ่ะฝากขอบขอบใจทางพี่เพิ่นเด้อน้องหล่ะทางผู้ใหญ่เพิ่น
อ้าวขอบคุณเด้อผู้ใหญ่เอ้ย เจ้าช่วยข้อยข้อยก็ดีใจนำนำอาเชียงแหละอันนั้นนำผู้ใหญ่เพิ่นแหละ เออช่วยคนทุกข์คนยากให้อยู่ดีมีแรง ความเจ็บจะได้ความใครจะมีผู้ใหญ่เอ้ย ให้ร่ำให้รวยตนา เออให้ได้กว่านี้ ก็น้องก็ดีใจและช่วยจำนี้แหละมีน้ำมีเฮือน ก็ทางผู้ใหญ่และทางเบาเชียงนี่นะ
โดยเพิ่นทางทีมงานเฮานี่แหละเนาะทางผู้ใหญ่ เพิ่นทุกคน
ไปใช่มาใช่ก็ให้ตลอดปลอดภัย อายุมั่นคงยืน แต่นี้ต่อไปให้ได้รวยรวยกว่านี้ก็ได้ สาธุผู้ใหญ่
โดยอ่าทางน้องเมย์บัดนี้ล่ะ
ให้ร่ำให้รวยเด้อตลอดปลอดภัยให้สุขภาพแข็งแรงเด้อให้เดิน ให้เดินทางปลอดภัยเด้อ แล้วให้บ่าวนะเด้ออยู่ดีมีแฮงเด้อ ให้ร่ำให้รวยตลอดปลอดภัยเด้อสาธุ
อืมอ่าผู้นี้นี่ก็นิ่งๆชี้นี่โอ้คักได้พี่โดยนะอ่ะล่ะฝากขอบมุกขอบใจทั้งแม่ผู้ใหญ่เพิ่นแน่
บ่แม่นนะ
เอ้าเจ้าคือเคยเว้าอยู่บ่แม่น
ผู้ใหญ่เพิ่น
อ่ะจักเด็กจังหน่อยเนาะ
ใจบุญให้ร่ำให้รวยอย่าเก็บให้มี ให้ตลอดปลอดภัยสาธุ
อืม โดยโดยอ่ะดีใจเนาะนอนรับบ่บ่แดงนี่
นอนหลับ
ฮะ
นอนหลับ
โมเมนต์สิมานั่งเผาอยู่นี่บ่
ขอบคุณ
โดยโดยอ่ะตั้งมุกตั้งใจเด้อบัดนี้เด้อ
โดย
อ่าพากันฮักษานี่แหละเฮ็ดคอกของตาไว้
หมดแล้วดาว
ฮะ
น้ำมันบ่
โดยอ่าพยายามสูบหลายๆน้ำมันจังสิใสเด้อเพราะว่าตอนนี้เฮาเจาะใหม่ๆเนี่ยมันสิแดงกันเบิดทุกบ่อ
แม่น
เออเพราะฉะนั้นก็ใช้ย่อมออกไปให้เบิดนั่นแหละย่อมทิ่มเลยก็ย่อมไหลไปพุ่นแหละให้มันใสเฮาจัง มันใสแล้วเฮามาเข้ามาน้ำอาบน้ำอาบน้ำมันก็สะดวกสบาย
จ้า
เนาะ โดยโดยป้าสะเนาะบ่เสียงลาก่อนได้ซะเด้อ เอาอยู่ดีมีแห้งเนาะเดี๋ยวจังว่ากันไหมโดยโดยสบายดีเด้อ
สบายดี
โอ้สบายเลยขอบใจหลายๆขอบใจหลาย
ขอบใจละลายเด้อสุขมาหมดลำหมดรวยอยู่ดีมีแรงเด้อสาธุ
โดยเอาเย็นๆสบายแล้ววันนี้เนาะ <laughs> เด้อเลยเอาโอเคเด้อพี่น้องเด้อเนาะวันนี้ก็ยินดีทางอีลาน้องเมย์เพิ่นพี่น้องเอ้ยอ่าเว้าบ่ได้จดบ่ถึงเนาะคันสิเว้าก็มันตื้นมันตันพี่น้องเอ้ยดีใจอ่าได้น้ำได้ในเลยเนาะโดยโดยอ้าวยินดีนำหมู่แซงกับพี่น้องเอ้ยโดยโดยผู้ทางน้องๆเพิ่นก็สิได้มาเบิ่งมาแซวมายินดีนำแล้วบัดนี้พี่น้องเนาะโดยเอาโอเคเด้อพี่น้องเด้อสำหรับคลิปนี้กับพี่น้องเนาะบ่เสียงอ่าลาพี่ลาน้องก่อนบัดนี้เนาะอ่าจังใดก็พี่น้องเอ้ยขอบบุญขอบคุณทางพี่ใจดีเด้อเนาะอยู่ทางจังหวัดร้อยเอ็ดเฮาพี่น้องเอ้ยเพิ่นก็บ่ให้ออกชื่อประสงค์ออกนามแล้วก็ขอบบุญขอบคุณทางผู้ใหญ่ใจบุญทางผ่านช่องของทางบอดีสายบุญเฮาพี่น้องเนาะแล้วก็ทางช่องของทางบ่อยาวนำเด้อเนาะจังใดก็ขอให้อยู่ดีมีแรงสุขกายสบายใจปรารถนาสิ่งใดก็ขอให้ได้สิ่งนั้นทุกสิ่งทุกประการเด้อเนาะนอนหลับก็ขอให้ได้เงินหมื่นนอนตื่นก็ขอให้ได้เงินแสนเงินล้านเด้อเนาะโดยสิ่งสำคัญกับสุขภาพเนาะอย่าให้โรคภัยมาเบียดมาเบียนเด้อให้กิเลสจังได้เข้ามาใกล้มาทัดให้มีแต่แนวสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตและใน ครอบครัวเนาะโดยสาธุพี่น้องเอ้ยเอาเนาะสาธุอนุโมทนาบุญน้ำกันพี่น้องเนาะโดยเอาบ่เสียงไปก่อนเด้อพี่น้องเด้อสบายดีและสวัสดีพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสุคนสบายดี